เมื่อเราไป โรงเรียน น้องไปไปที่สุดไปที่สุด ไป กูไม่เป็นไรใช่ไหม ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ ทำไมหนู หนูทำไมวันนี้มาสายจ้ะป้า เฮ้ย แต่เพิ่งไปถึงตีสิบตีสิบมันก็ถึงเวลาเรียนแล้ว เข้าไปเลย สวัสดีค่ะนักเรียนครูมาแล้วนะคะ นักเรียน วันนี้ ครูจะมาสอนคณิตศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เนี่ยเอาหนังสือขึ้นมา เออสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ นะคะ ด้วยนะคะนี่ นี่เธอเป็นคุณครูเหรอ ใช่แล้วก็เป็นคุณครูทำไม เป็นทำไมได้ ตายไม่เรียก ตายมาเรียกตีใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยไม่รู้ รู้ไม่รู้ด้วยตรงนี้เนี่ยกระเป๋าไม่ยังไม่เก็บด้วย จะมาเป็นคุณครูหรือไงใช่ค่ะ นี่ เธอว่าไม่ใช่คุณครูคุณนักเรียนโอ้ยเธอคุณคุณครูอะไรหรือคะออกไปเลยค่ะ เอามาเรียนต่อนะคะ เป็นเรื่องเรียนน้ำ นี่ เราเราจะต้องใส่กระโปรงขายาวด้วยล่ะ นี่นี่เป็นยังไงสวยไม่ได้ เป็นแนวการนั่นลมกระโปรงสวยๆหน่อยนี่เลยค่ะนี่คือชุดนี้นะมันนะคะนี่นะ สีของป๊าป๊าเลยค่ะ โอ้ผมชอบมากเลยนะครับ ไม่ใช่เงินเท่าไหร่เลยจ้า ผู้ผมอ่ะจะให้คะแนน ตื่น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  สวยนะครับเอ๊ะไม่คิดว่ายังไงไม่ใช่ไม่สวยตรงไหนบอกมาเดี๋ยวฉันแก้ให้ ไม่สวยทั้งหมดเลยนะครับแค่หน้าของแม่ เหมือนควายนะว่ายน้ำเลยค่ะนี่ตามนี้จะบ้า ฉันไม่ใช่ควายมวยนะนะ ฉันน่ะฉันเป็นนักเรียนจ้ะ โอ้ยที่แค่นักเรียนอะไรกระโปรงนี่จะลงมาด้วย กระโดดลงน้ำไปช่วยเลย ยังต้องฝึกการไม่หวานเออไปเลยแค่สิ่งหนึ่งไม่สุดเลยฉันจะทำเองค่ะเยอะเยอะเยอะทำไมไม่ไหวเร็วจัง นี่เป็นไงฉันส่งสวยไหมคะ นี่เป็นไงฉันถึงแล้วเป็นไงฉันทำจริงไหมไม่เก่งเลยนะครับเดี๋ยวเขามาไวมากกว่านี้อีกแล้ว โอเคไวมากเลย ถึงแล้ว เป็นไงไวขนาดไหนแค่เดินไปปุ๊บก็ถึงแล้วจ้า โอ้เธอขอไวมากกว่านี้อีก เดินแค่นิดเดียวก็ถึงแล้ว โอเคได้ นี่วันหลังอย่าบอกให้ฉันฉันอีกนะ ฮ่าฮ่า มือ ชุดไม่สวยมากเลย นี่เธอจะไปไหนรีบก่อนฮะ อะไรคะมานี่มานี่ไว้กันเลยเราจีบแล้วเราจีบบ้าอะไรเรา เนี่ยฉันเห็นนะฉันเห็นกระโปรงเธออะ มัน พับจริงนะ ฮะวงฉันพับจริงเหรอใช่ นี่โอ้โห เดี๋ยวนะกระโปรงฉัน มันพับมาขนาดนี้ใครตัดกระโปรงฉันเนี่ย อ๋อ คนตัดกระโปรงก็คือผมนั่นเอง จะแตกตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนที่เธอ อะไรเองเนี่ยกำลังว่ายน้ำอยู่ ฉันซื้อมาแพงมากเลยนะจะบอกให้กี่บาทสิบล้านบาทบ้าไงโอ๊ย คือเนอะมันต้องหนึ่งบาท สวยไหมล่ะ แล้วกินไอติมน้ำมีน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ แล้วครับ โอเค โอเคค่ะมาแล้วค่ะสวยไหมคะ เอาละครับ เอา มาแล้วครับ โอ้โห ยังไงเนี่ย สวยไหมคะ สวยไหม ฉันนะเขาจะจะให้หนึ่งร้อย ชุดสวย ชุดเท่าไหร่คะ ผมให้ หนึ่งคะแนนครับ จะ มันต่างกันสูงตอนนี้ มาให้หนึ่งคะแนนเหรอ ใช่ เนี่ยมันจะมีค่า อะไรจังเลยเนี่ยมันขึ้น บอกเลยเนี่ย สวยไหมจ๊ะ โอ้สวย สีฟ้าผมให้หนึ่งเอ้ยไม่ใช่นะครับผมให้ เฮ้ยครับสิบสองคะแนนครับเย้ยังไม่ได้ เลยครับสองร้อย เมื่อเป็นจุดปัจจัย ตั้งตัวปัจจัยออกไปเบิดโอ้ สวยมากเลยนะคะ ด้วยค่ะเจ้าหญิงเลยนะคะ จงจะเป็นค่ะ นี่พอเรามองเป็นเงาฉันเหมือนจะยิงเลยอ่ะ ใส่ใจนุ่มๆบอกว่าเวอร์ฉันได้เลยนะคะ วันนี้มีนุ่มๆสวัสดีค่ะ เอาใจไม่อยู่หรอ ฉันต้องไปหาผู้ชายแล้วล่ะ เออฉันไม่มีผู้ชายบ้าง ไม่มี แต่ฉันเดินช้าแล้วก็ฉันเดินสปีดก็ได้ นี่เป็นไงฉันสวยมากไหม อุ้ยหนุ่มนี่ว่าเขานั่งคุยกันอยู่ จริงๆสวัสดีค่ะอุ้ยสวยสวยจังเลยนะคะสวยจากที่ไหนเนี่ย ตอนถ่ายถ่ายกันมาสินะคะ นี่หนุ่มจุนแต่มาขอเบอร์ฉันได้ไหมอยากให้ขอเบอร์นะคะที่รัก สวยมากเลยอ่ะเธอชื่ออะไรอย่าสิคะ ผมไม่สนใจเธอแต่ตัวไม่สวย นั่นฉันเลิกก็ได้ค่ะอ้าวคุณเจ๊เจ๊ครับจะไปไหน ฉันเลิกก็ได้ เพราะฉัน เธอ ฉันต้องเป็นของผู้ชายไม่ใส่รองเท้าด้วย เต็มตกน้ำเนี่ยตกน้ำเฮ้ยเฮ้ยฉันเจอรถของเราเลยใช่ฉัน ขอขี่แล้วกันขอขี่แล้วกัน โอ้โหรถช้าชิบเป่งเลย ว้าย โอ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย เอาอีเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ค่ะเดี๋ยวฉันจะไปฟ้องตำรวจนะ สำนักงาน เก็บเข้าไปเก็บเข้าไป รถนี้มันไม่ดีเลยอ่ะ ฉันไม่ชอบ แต่ว่ารถนี้ก็ดีนะมีสองอันจะจะนั่งกับผู้ชายได้ โอเค ไป let's go รถนี้มันพังอยู่ไหนเนี่ยขับก็ไม่ได้อุ๊ยดูลูกเจ๊ค่ะ คุณเจอมันปิดเลยไหมคะ นั่นเขาแล้วเฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย มันเจอไม่คะสวยมากเลยไหมคะ สวยมากเลยแล้วเนียนกับพี่เลย ดูชุดสิคะ สวยมากเลยนะแต่ทำไมถึงเจ๊ตัดต้องไม่ใส่รองเท้าไม่ไม่ไม่นะ มาสิจ้าถ้าคุณยังมีแฟน ออกไปเลยนี่ มาสิจ้ามาสิคะ สวยมากเลยนะซื้อมาราคาโคตรแพงกี่บาทห้าสิบล้านบาทค่ะโอ้โห แต่ที่จริงชุดนี้มันขายราคาแค่หนึ่งบาท โอ้ย ขอบคุณมากครับตำรวจ